สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพามารู้จักกับกติกาการเล่นเกมไพ่13 ใบ หรือที่เรียกกันว่า3กองนะครับ รอติดตามชมครับ เกมไพ่ชนิดนี้มีผู้เล่น 4 คน แจกไพ่คนละ 13 ใบ โดยทั่วไปจะใช้กติกา 5 6 7 หมายความว่าหัวตองนับ 5 โฟนับ 6 ฝัดนับ 7 และถ้ามีเอทก็ให้คะแนนคนละ 1 ถ้าใครไม่มีเอทต้องเสียแน่ๆ ถ้าเอทอยู่ตรงไหนให้นับ 2 ต่อ เช่นอยู่บนหัวนับ 2 เป็นต้น มาดูสักไพ่กันครับ ฝัดคือการเรียง 5 ใบสีเดียวกันต่อเนื่องกัน 5 ใบ เรียกว่าฝัด นับ 7 ต่อ จะเป็นสีอะไรก็ได้ ใหญ่สุดก็คือถึงเอทเรียกว่ารอเยัลนับ 8 ต่อครับ รองจากฝัดคือโฟ โฟคือ 4 ใบ อีกตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้ โฟนับ 6 ต่อครับ ต่อจากโฟคือเห่า เห่าหมายความว่า 1 ตองกับ 1 คู่ เรียกว่าเห่า ในภาพเรียกว่าเห่าเอดแต่ถ้าแบบนี้เรียกว่าเห่าสองครับ ดังนั้นศักของไพ่สามกองจึงเริ่มจากฝัดคือ 5 ตัวเรียงกัน โฟ 4 ตัวชนิดเดียวกัน เห่า 1 ตองกับ 1 คู่ สีเดียวกันทั้ง 5 ใบ เรียงกัน 5 ตัว ตอง 3 ตัว 2 คู่ และก็ 1 คู่ เมื่อแจกไพ่มาคนละ 13 ใบแล้ว ให้เรียงไพ่ซ้ายไปขวาจากเลขน้อยไปหาเลขมาก แล้วพิจารณาไพ่ดูว่าจัดของได้ไหม ของคือฝัด จัดฝัดได้จัดทันที นี่คือไพ่ชุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือฝัด ฝัดและหัวตอง ซึ่งหาได้ยากที่สุดแล้ว นั่นเป็นเพียงกติกาพอสังเขป ให้เพื่อนๆนำไปศึกษา และลองเล่นกันดูครับ อย่าไปเล่นการพนันนะครับ มันเป็นแค่เกม ขอบคุณครับ